การแนวคิดเชิงคำนวณจะแบ่งออกเป็น4ส่วนถูกไหมคะ แล้วการแนวคิดเชิงคำนวณแรกก็คือการแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหาก็คือการแยกปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อย สมมุติปัญหาใหญ่ของเราก็คือนะคะ เรียนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณไม่เข้าใจนะคะปัญหาใหญ่ของเราก็คือเรียนไม่รู้เรื่องถูกไหมนะคะเราก็มาแยกปัญหาย่อยว่าทำไมเราถึงเรียนไม่รู้เรื่องล่ะ นะคะ1อ่านหนังสือไม่ออกนะคะ1อาจจะอ่านหนังสือไม่ออก2นะคะ2อาจจะเป็นประมาณว่า ง่วงนะคะเวลาเรียนแล้วรู้สึกว่าง่วงฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะครูพูดเหมือนครูบ่นนะคะ3อาจจะเป็นกรณีที่ว่า เรานะคะค่อนข้างที่จะช้า นะคะเข้าใจอะไรช้าต้องฟังซ้ำๆกันหลายๆรอบนะคะอันนี้สมมติว่าเรามีปัญหาอยู่3ปัญหานะคะตรงนี้เราแตกจากปัญหาใหญ่ที่เราเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ยเราแตกออกมาแล้วเป็น3ปัญหาย่อยนะคะก็คือ1นะคะ เรียนไม่รู้เรื่องถูกไหม2ครูพูดไม่รู้เรื่อง3นะคะสมองเราช้านะคะอันไหนที่มันมีรูปแบบที่คล้ายกัน นะคะรูปแบบที่คล้ายกันก็คือเรา เรียนไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคะเราอันแรกเราอ่านหนังสือไม่ออกถูกไหมนะคะถ้าอ่านหนังสือไม่ออกเราต้องแก้ปัญหาด้วยการฟังถูกไหมคะเราแก้ปัญหาด้วยการฟัง2ครูพูดไม่รู้เรื่องนะคะเราอาจจะใช้วิธีการถาม นะคะให้ครูอธิบายซ้ำ นะคะให้ครูอธิบายซ้ำ3อะไรอีกคะต้องฟังหลายๆรอบถูกไหมอ่ะนักเรียนดูว่า3อันนี้มีอะไรที่คล้ายกันก็คือ ต้องใช้รูปแบบของการฟังถูกไหม นะคะรูปแบบของการฟังหรือรูปแบบของการศึกษาซ้ำๆกันนะคะก็เลย เมื่อได้รูปแบบที่คล้ายกันแล้วก็คือการฟังถูกไหมนะคะเราก็เลยจะใช้วิธีการนะคะว่าแก้ปัญหาแล้วก็ครูให้ครูอัดคลิปหรือให้ครูอธิบายเพิ่มเติมแล้วเราก็มาคนแรกนะคะคนแรกก็อาจจะใช้วิธีการเมื่ออ่านหนังสือไม่ออกเราก็ใช้การฟัง นะคะการฟังคนที่สองครูพูดไม่รู้เรื่องนะคะแจ้งให้ครูอัดใหม่แล้วให้ครูพูดให้ช้าลงนะคะให้ครูพูดให้ช้าลงแล้วก็ฟังลองฟังซ้ำๆนะคะเหมือนกับอันที่3ปัญหาที่ได้รับการปัญหาที่เราเรียนไม่รู้เรื่องเราอาจจะรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะตรงส่วนนี้หรือนะคะเมื่อฟังแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกนะคะเราอาจจะใช้วิธีการให้เพื่อนอธิบายเมื่อครูสอนไม่รู้เรื่องให้เพื่อนก็ได้นะคะให้เพื่อนอธิบายให้ฟังนะคะตรงนี้ก็คือการหารูปแบบที่คล้ายกัน3นะคะแนวคิดเชิงนามธรรมนะคะตรงนี้แนวคิดเชิงนามธรรมก็คือ ปัญหาของเราคือเรียนไม่รู้เรื่อง นะคะเราก็เลยจะทำยังไงให้เรียนรู้เรื่อง นะคะก็คือสิ่งสำคัญหรือสาระสำคัญของเราก็คือต้องการเรียนให้รู้เรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบวิธีไหนก็แล้วแต่เราอาจจะเลือกโดยการวิธีการฟังคำบรรยายจากครูหรือฟังวิดีโอการสอนของครูซ้ำๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราเลือกแล้วนะคะใครจะมาบอกเฮ้ยฟังทำไมมึงฟังไปก็เรียนไม่รู้เรื่องแต่เราเลือกแล้วสมมุติเราเลือกแล้วนะคะเราคิดว่าเราฟังไปซ้ำๆเนี่ยเราจะรู้เรื่อง นะคะหรือเราจะใช้วิธีการศึกษาจากวิดีโอเราเลือกแล้วว่าเราจะอาศัยการศึกษาจากวิดีโอในเรื่องของวิทยาการหรือแนวคิดเชิงคำนวณนะคะเรื่องอื่นมาเราต้องสนใจไหม สมมติเราบอกว่าเราจะศึกษาหรือเราจะเรียนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณแต่เรื่องการบวกลบคูณหารมาเราต้องมาสนใจไหมคะเราจะสนใจเรียนไหม งงอยู่ใช่ไหมก็คือสาระสำคัญก็คือสิ่งที่เราเป็นปัญหาก็คือเราเรียนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณไม่รู้เรื่องถูกไหมคะลูกเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของเราก็คือเราต้องการเรียนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณให้รู้และสามารถทำข้อสอบผ่านถูกไหมคะ เมื่อเราตั้งใจแล้วว่าเราจะเรียนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณให้รู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าครูมาบอกว่าหนู ไปเรียนเรื่องการบวกลบคูณหาร นะคะไปเรียนเรื่องการเศษส่วนนะคะแต่แนวคิดเชิงคำนวณเรายังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเรื่องคูณหารกับเรื่องเศษส่วนเนี่ยเราทิ้งไปก่อนถูกไหมเรายังไม่ต้องไปสนใจเรามุ่งให้ศึกษาเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณให้รู้เรื่องก่อนนะคะเมื่อเรารู้เรื่องแล้วเราค่อยไปตรงอื่นนะคะเมื่อเราสนใจแต่ว่าเราจะเรียนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณให้รู้เรื่องนะคะเราก็สนใจแต่ว่าเราจะต้องศึกษาเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณก่อนนะคะอันนี้คือสาระสำคัญส่วนเรื่องของเศษส่วนหรือการบวกลบคูณหารเรายังไม่สนใจเราปัดมันทิ้งไปก่อนนะคะอันนี้เราเรียกว่าแนวคิดเชิงนามธรรมก็คือสนใจแต่สิ่งที่เราตั้งเอาไว้หรือเราต้องการนะคะอันอื่นเราไม่ต้องไปสนใจนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องตั้งใจที่จะเรียนเรื่องแนวคิดเชิงคำนวณให้รู้เรื่องนะคะเราก็มาออกแบบขั้นตอนเลยเราจะเรียนในส่วนของรูปแบบของการแก้ปัญหาถูกไหม ของการ เรียนผ่านวิดีโอการสอนถูกไหมคะเราก็มาคิดขั้นตอนเลยอันดับแรกนะคะเราจะทำไงให้เราเรียนรู้เรื่องอันดับหนึ่งนะคะโหลดวิดีโอเก็บไว้ นะคะหรือเซฟลิงก์เก็บไว้นะคะ2ทำการศึกษาครั้งที่1นะคะไม่เข้าใจครั้งที่ฟังครั้งที่2นะคะถ้าฟังครั้งที่2ไม่เข้าใจอันนี้เราต้องเปลี่ยนรูปแบบแล้วลูกเราอาจจะใช้วิธีการสอบถามครูนะคะสอบถามครูถ้าสอบถามครูแล้วเข้าใจ นะคะเราก็สามารถที่จะบรรลุผลแล้วถูกไหมคะแต่ถ้าเราสอบถามครูแล้วครูอธิบายยังไม่เข้าใจอีกนะคะลองดูสิว่าไปหาเพื่อนเผื่อเพื่อนเข้าใจนะคะเพื่อนอธิบายเพราะว่าเพื่อนใกล้เคียงกับเรามากที่สุดเพื่อนอาจจะอธิบายเข้าใจก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลย เข้าใช้วิธีการเพื่อนนะคะอธิบายเพื่อนถ้าเพื่อนอธิบายเข้าใจแล้วแสดงว่าเราเขียนขั้นตอนหรือเราสามารถบรรลุผลที่หรือแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ ตรงนี้ นะคะต่อมานะคะ อันต่อไปนะคะสไลด์ต่อไป อันนี้เป็นนะคะอันนี้เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะทบทวนความรู้เดิมนะคะ สิ่งชวนคิดนะคะเขาบอกว่าปัญหาหรือการทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างที่สามารถนำแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้แล้วทำให้แก้ปัญหามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะคะอันนี้นะคะก็คือครูที่ครูแจ้งนักเรียนไปแล้วนะคะอย่างที่นักเรียนทำในใบงานชุดที่2นะคะที่ครูบอกว่าครูตั้งปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆมาให้นักเรียนถูกไหมนะคะปัญหาหรือสถานการณ์เช่นนะคะต้องการซื้อเมาส์นะคะอันนี้คือปัญหาและเมื่อต้องการซื้อเมาส์นะคะนักเรียนก็ต้องไปแตกหรือใช้แนวคิดเชิงคำนวณมาแก้ปัญหานะคะอันดับแรกปัญหาของเราหรือสถานการณ์เราคือต้องการซื้อเมาส์นะคะเรามาสามารถแตกปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยโดยอะไรบ้างเช่นเมาส์ที่ต้องการซื้อ ต้องการซื้อเมาส์ยี่ห้ออะไร ต้องการซื้อเมาส์ในราคาเท่าไหร่ต้องการซื้อเมาส์ที่ไหนหรือสีอะไรนะคะอันนี้เราเรียกว่าการแตกปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยนะคะก็คือการคิดอย่างเป็นขั้นตอนนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างหน้า17นะคะนักเรียนถ้านักเรียนมีหนังสืออยู่ในมือให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า17นะคะลูกหน้า17เห็นไหมคะเปิดหน้า17นะคะลูก เรื่องเต้นตามจังหวะนะคะเต้นตามจังหวะนะคะจากหนังสือในหน้า17นะเต้นตามจังหวะนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้เป็นแนวข้อสอบ1ข้อแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะ8หรือ10คะแนนเลยนะคะลูก ในแบบทดสอบ นะคะแต่อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะหน้า17นะคะหน้า17เราเปิดไปหน้า17เต้นตามจังหวะนะคะโดยนะคะเขาบอกว่า พิจารณารูปแบบท่าเต้นตามจังหวะด้วยการก้าวเท้าต่อไปนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะเต้นตามได้และผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะโดยให้บอกเป็นขั้นตอนที่กระชับง่ายและ ที่กระชับและง่ายต่อการจดจำนักเรียนดูที่หน้าจอนะคะนักเรียนจะเห็นว่าโอ้ยขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาถ้าให้นักเรียนจำทั้งหมดนักเรียนจำได้ไหมคะ นะคะนักเรียนจำได้ด้วยหรอ
ไม่ครับ
โดยไม่ต้องดูนะคะสมมุติให้นักเรียนไปเต้นถ้าคนที่รักในการเต้นหรือเต้นเก่งอาจจะจำได้นะคะแต่ครูเป็นคนหนึ่งที่ครูอาจจะจำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นครูจะทำยังไงให้ครูสามารถจำไอ้ท่าเนี้ยไอ้จังหวะเนี้ยได้ทั้งหมดและเต้นตามได้นะคะอันดับแรกครูก็ใช้แนวคิดเชิงคำนวณเลยค่ะแบ่งปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยอันนี้เนี่ยค่ะสีฟ้าเนี่ยถือเป็นปัญหาใหญ่ของเราเลยนะคะเราจะแก้มันยังไงดีนะคะวิธีการแก้ก็คือเราจะแตกปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยหรือแบ่งปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยก็คือการแบ่งออกเป็นชุดๆนะคะแบ่งยังไง นะคะอันนี้ นี่ครูแบ่งออกเป็นชุดๆจะสังเกตว่าขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาเนี่ยถ้าเราแบ่งออกเป็นนะคะ4อันนะคะเห็นไหมขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายเห็นไหมคะมันจะพอดีเลยทุก step นะคะมันจะมี4 step นะคะทั้งหมด8ชุด นะคะทั้งหมด8ชุดอ่ะพอเราแบ่งปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยได้8ปัญหาย่อยแล้วนะคะเราจะมากำหนดท่านะคะเราจะมาทำยังไงดีให้เราจำไอ้ชุดต่างๆเนี่ยได้ง่ายนะคะเราก็มาพิจารณาว่าไอ้8ชุดเนี่ยมันมีซ้ำกันไหม นะคะมันมีซ้ำกันไหมหรือมันมีรูปแบบยังไงที่แตกต่างกันนะคะก็คือนำมานะคะท่าเต้นทั้งหมดที่ให้มานั้นยาวและยากต่อการจดจำถูกไหมคะแต่เมื่อแบ่งท่าเต้นออกเป็นส่วนย่อยก็คือเป็นปัญหาย่อยโดยใช้กระบวนการแบ่งปัญหาย่อยจะพบรูปแบบที่ซ้ำกันดังนี้นะคะนักเรียนดูอันแรกก่อนนะ step แรกคือขวาขวาซ้ายซ้ายอันที่2ก็ขวาขวาซ้ายซ้ายนะคะแล้วก็ขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะต่อมาก็ซ้ายขวาซ้ายขวา นะคะขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาโอยาวนะมีทั้งหมด8 step นะคะเรามาดูว่าอันไหนที่มันซ้ำกันบ้าง นะคะอันแรกนะคะจริงๆแล้วมันมีอยู่แค่4ท่าเอง นะคะหรือมันมีแค่4 step เองก็คือ step นะคะเราตั้งให้เป็นว่ามาร์ชขวาก็คือเริ่มด้วยขวา2ครั้งแล้วก็ตามด้วยซ้าย2ครั้งส่วนมาร์ชซ้ายก็คือซ้าย2ครั้งขวา2ครั้งอันนี้แล้วแต่เราจะตั้งท่าให้เราจำง่ายนะคะแต่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับการเต้นหรือการเชียร์เขาก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่ามาร์ชนั่นเองนะคะนักเรียนส่วนขยับขวาซ้ายก็คือเริ่มด้วยขวาแล้วตามด้วยซ้ายก็คือขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นขยับซ้ายขวาก็คือซ้ายขวาซ้ายขวานะคะจะแบ่งออกเป็นเนี่ยจาก8ท่าหรือ8ชุดเนี่ยเราแบ่งออกเป็นแค่4ท่าเท่านั้นเองนะคะจากนั้นเราก็อันนี้เราเรียกว่าแบ่งปัญหาใหญ่ออกเป็นปัญหาย่อยแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นมีท่าเต้นที่แตกต่างกันเพียง4รูปแบบเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือแนวคิดที่2นะคะก็คือหารูปแบบที่คล้ายกันนะคะ จากนั้นเรามาเขียนเป็นอัลกอริทึมก็คือการกำหนดท่านั่นเองนะคะก็คือ 1กำหนดให้ท่ามาร์ชขวานะคะเรามีอยู่4ท่าถูกไหมเราก็มากำหนดเป็นขั้นตอนนะคะเราข้ามอันที่3ไปเราไปอันที่4เลยก็คือเขียนขั้นตอนในการแก้ปัญหานะคะนี้ ก็คือกำหนดให้ท่า มาร์ชขวาหมายถึงขวาขวาซ้ายซ้ายกำหนดท่ามาร์ชซ้ายนะคะก็คือที่เรากำหนดเมื่อกี้มาร์ชซ้ายก็คือเริ่มด้วยซ้าย2ครั้งแล้วก็ตามด้วยขวา2ครั้งนะคะส่วนขยับขวาซ้ายก็คือขวาแล้วก็ซ้ายก็คือตามท่าที่เราตั้งเลยเราพยายามตั้งท่านะคะชื่อท่าให้มันสัมพันธ์กับ ท่าทางนะคะหรือให้มันสอดคล้องกันนั่นเองนะคะซ้ายขวาจากนั้นเรามาดูค่ะเต้นนะคะเขาเริ่มด้วยอะไรคะเขาเริ่มด้วยอะไรอ่ะเรากลับไปดูนิดนึง นะคะเรากลับไปดูนิดนึงนะคะ อ่ะขอโทษค่ะเมื่อกี้นี้ที่เราดูนะคะครูกดแท็บให้หนูได้ไหมเนาะ อ่ะ นะคะเดี๋ยวครูกดแท็บให้หนูดูนะคะจากเมื่อกี้เนี้ยท่านี้นะคะท่าแรกก็คือ จากตรงเนี้ยนักเรียนเห็นไหมคะว่าจากตรงเนี้ยท่าซ้ายซ้ายขวาขวาใครตอบครูได้ว่าเมื่อกี้เราตั้งท่าซ้ายซ้ายขวาขวาไว้ชื่อท่าว่าอะไรครูให้2คะแนน มีใครจำได้บ้าง นะคะมีใครจำได้บ้างคะ ว่าเราตั้งชื่อซ้ายซ้ายขวาขวาไว้เนี่ยว่ามาสอะไรคะอ่ะครูใบ้ให้แล้ว2คะแนนเลยนะไม่มีใครสนใจเหรอ หืม เงียบหลับแล้วเหรอลูก มาร์ทอะไรลูกมันเริ่มด้วยอะไรอ่ะครูใบ้ให้อีกก็ได้มันเริ่มด้วยคำว่าอะไรส่วนใหญ่เราตั้งท่าเราจะเริ่มท่าซ้ำกันเราจะเริ่มด้วยคำว่ามาร์ทแล้วก็ตัวที่อยู่นำหน้าอันนั้นไงลูกจำได้ไหม เนี่ย มันขึ้นต้นด้วยซ้ายซ้ายขวาขวาแสดงว่ามันคือมาร์ทอะไรคะ มาร์ทอะไรคะลูก โอ้ เมื่อกี้นี้ นะคะมาร์ท ขอโทษค่ะผิดอันนะคะอันนี้ขวาขวาซ้ายซ้ายเรากำหนดอันนี้คือมาร์ทอะไรคะลูก2คะแนนนะ2คะแนนนะไม่มีใครสนใจเลยเหรอ อ่ะพิมพ์ตอบในนั้นก็ได้ค่ะพิมพ์ตอบในนั้นก็ได้นะคะพิมพ์บอกซิว่ามาร์ทอะไรคะลูกมาร์ทซ้ายหรือมาร์ทขวา มาร์ทซ้ายหรือมาร์ทขวาลูก ถ้าไม่พิมพ์ตอบแสดงว่าหลับกันอยู่นะ นะคะหลุดออกไปกันหมดแล้วอันนี้แนวข้อสอบนะคะเนี่ย นะคะ หรือว่าเน็ตครูหลุดหรือครูไม่ได้ยินหรือว่าเสียงครูไม่มีคะลูก มาร์ทอะไรคะ มาร์ท หนูเห็นที่ครูเห็นเหมือนที่ครูเห็นไหมล่ะลูกเนี่ย มาร์ทอะไรคะ ไม่ตอบครูก็ไม่ไปนะลูก ไม่ช่วยทำมาหากิน
มาขวาเหรอคะ
มาดขวา นะคะมาดขวานั่นเองนะคะมาดขวาเพราะฉะนั้นอันนี้พอเราเสร็จแล้วนะคะครูขอย้อนกลับไปเต็มๆก็ได้ อันนี้มาดขวาต้องทำมาดขวากี่รอบคะ ต้องทำมาดขวากี่รอบลูก มาดขวา มาดขวาเท่าไหร่คะ
สองรอบค่ะ
มาดขวา2รอบเสร็จแล้วก็มาเป็นท่าขยับ ขยับอะไรคะ ขยับ ขยับ ขยับขวา
ขวาซ้ายค่ะ
ขวาซ้าย1รอบแล้วก็ซ้ายขวา ซ้ายขวา
หนึ่ง
หนึ่งรอบ
1 รอบนะคะโดยขวาซ้ายกับซ้ายขวาเนี่ยมันมีซ้ำกันกี่ชุดคะลูก
สองชุด
ก็เลยต้องขยับขวาซ้ายซ้ายขวา ขวาซ้าย1รอบ ซ้ายขวา1รอบจำนวน2ชุดนะคะจากนั้นก็ไปมาร์ชซ้าย2รอบก็เป็นอันอะไรคะเป็นอันอะไรแล้ว นะคะเป็นอันจบนะคะเต้นเสร็จแล้วนะคะก็คือเต้นท่ามาร์ชขวา2รอบนะคะขยับขวาซ้าย1รอบขยับซ้ายขวา1รอบแต่มันมีซ้ำกัน2ครั้งถูกไหมนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเต้นท่ามาร์ชซ้าย2รอบก็เป็นอันจบแล้วค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะต่อไปเป็นข้อสอบที่ครูออก
เสร็จ
นะคะให้นักเรียนทำแบบทดสอบกลางภาคนะคะไม่ยากครูเปลี่ยนจากท่าเต้นเป็นขยับมือเอง นะคะ อันนี้นะคะ ครูไม่ได้ให้นักเรียนทำตามคำสั่งแล้วนี้นะคะก็คือกิจกรรมเรื่องยกมือตามจังหวะนะคะไม่ได้เปลี่ยนนะคะแทบจะไม่ได้แตกต่างจากการเต้น ตามจังหวะเลยถูกไหมเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากเต้นเป็นยกมือนะคะสเต็ปครูก็เปลี่ยนเท่านั้นเองนะคะแต่ก็เหมือนเดิมคือนะคะอันดับแรกนะคะเรามีปัญหาใหญ่แล้วเราจำยากนะคะมันมีทั้งหมดเท่าไหร่4 4 1 4 4 2 8 4 3 2 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28นะคะมีทั้งหมด28จังหวะ นะคะเราก็อันดับแรกเราก็แบ่งอะไรคะลูกมีใครตอบครูได้บ้างแบ่งอะไรคะ แบ่งปัญหาใหญ่ออกเป็น ปัญหา
ปัญหา
ย่อยนะคะก็คือโดยการแบ่งชุดนะคะนี่นะคะแบ่งชุดท่าเต้นนะคะออกเป็น4นะคะ4สเต็ปต่อ1ชุดก็จะได้ทั้งหมด7ชุดนะคะหรือ7ย่อยนะคะก็คือซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วก็ขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะใช้เหมือนเดิมเลยค่ะลูกนะคะนักเรียนจะเห็นว่า นะคะมันมีท่านะคะเราก็มาดูท่าเลยค่ะ นะคะเราก็มาดูท่าเหมือนเดิมนะคะจดจำยากนะคะเมื่อแบ่งชุดออกไปมันก็จะมีออกมาทั้งหมด7ชุดด้วยกันถูกไหมนะคะ4 5 6นะคะ7นะคะโดยดูว่าอันดับแรกนะคะกำหนดท่ามัดซ้ายมัดขวาเหมือนกันเลยเราจะได้ไม่ยากนะคะเหมือนคล้ายๆตัวอย่างนะคะเราก็ดูนะคะมัดซ้ายก็คือเริ่มด้วยซ้าย2ครั้งแล้วก็ขวา2ครั้งนะคะก็คือมัดซ้ายส่วนมัดขวานะคะมัดขวามีไหมมีขวา2ครั้งซ้าย2ครั้งไหม นะคะก็มีนี่นะคะขวา2ครั้งซ้าย2ครั้งก็คือมัดขวา ส่วนขยับซ้ายขวาก็คือเริ่มด้วยซ้ายก่อนแล้วตามด้วยขวา นั่นเองนะคะก็แล้วก็ขยับขวาซ้ายอันดับแรกนะคะพอเราไปสู่รูปแบบที่4ก็คือกำหนดท่าให้มันถูกไหมก็คือกำหนดท่ามัดซ้ายคือซ้ายซ้ายขวาขวากำหนดท่ามัดขวา ข้อ1ขั้นตอนที่1กำหนดท่ามัดซ้าย มาดูนะคะขั้นตอนที่1กำหนดท่ามัดซ้ายกำหนดท่ามัดขวากำหนดซ้ายขยับซ้ายขวากำหนดขยับขวาซ้ายนะคะจากนั้นเราก็กลับไปดูว่าท่าแรกเขาให้ทำท่าอะไรเราต้องทำท่าอะไรจำได้ไหม อันนี้คือท่าอะไรคะมีใครตอบครูได้บ้าง มัดอะไรคะลูก
ม้าซ้าย
เราต้องทำมัดซ้ายกี่รอบคะ
สองรอบ
มัดซ้ายมีกี่รอบเอ่ยไม่เหมือนตัวอย่างนะคะลูกอันนี้เราต้องนี่เราดูจากอันนี้ได้ค่ะลูกนี่เราดูจากอันนี้ได้นะคะอันนี้คือ1 2 3 4 5 6 7นะคะตาม step เลยอันแรก step แรกเลยก็คือให้ทำมัดซ้ายกี่รอบคะลูก
สองรอบค่ะ
ไหน2รอบอะ มีรอบเดียวเอง ใช่ไหม มีรอบเดียวไหมคะ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวามัดซ้ายมีกี่รอบคะลูก เห็นไหมมีกี่รอบ ตกลงกี่รอบคะ
รอบเดียวค่ะ
นะคะขั้นตอนแรกก็คือพอมาเรากำหนดท่าเสร็จแล้ว step แรกก็คือให้ทำท่าม้าซ้าย1รอบเสร็จแล้วทำท่าอะไรคะขยับอะไร ขยับอะไรลูก ขยับซ้าย
ซ้ายขวาค่ะ
ซ้ายขวากี่รอบคะขยับซ้ายขวากี่รอบ
หนึ่งรอบค่ะ
ไหนซ้ายขวามีกี่รอบคะเอ่ย ซ้ายขวาซ้ายขวามี
สองรอบค่ะ
สองรอบ
2 รอบใช่ step แรกก็คือให้ขยับมัดซ้าย1รอบ step ที่2ก็คือขยับ ซ้ายขวา2รอบstep ที่3คือขยับมัด อะไรคะ มัด
ขวาค่ะ
มัดขวากี่รอบคะมัดขวากี่รอบ
สองรอบค่ะ
มาขวา2รอบ step ที่4ให้ทำท่าขยับ
ขวาซ้าย
ขวาซ้ายกี่รอบคะลูก ขวาซ้ายกี่รอบ
สองรอบค่ะ
สองรอบ
2 รอบค่ะก็คือจะให้ทำ4 step หรือ4ท่าถูกไหมนะคะในที่นี้จบยังคะจบยังคะลูก ถึงอันสุดท้ายแล้วจบได้ยัง
จบแล้ว
จบได้แล้วนะคะก็คือนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนของมันกำหนดท่าต่างๆนะคะจนครบ4ท่าแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาให้ยกมือนะคะมาซ้าย1รอบยกมือท่าขยับซ้ายขวา2รอบนะคะแล้วก็ยกมือท่ามัดขวา2รอบนะคะยกมือท่าขยับขวาซ้าย2รอบแล้วก็จบนะคะอันนี้คือบอกเลยว่าคือแนวข้อสอบนะคะอันนี้คือแนวข้อสอบถ้านักเรียนนะคะนักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวครูจะอัพนะคะวิดีโอสอนอันนี้ครูอัดเอาไว้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนสามารถมาดูย้อนหลังได้นะคะมันเป็นข้อสอบนะคะที่เราจะสอบในสัปดาห์วันที่16นี้
จบแล้ว